สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อดีตประธานาธิบดีดมิทรี เมดเวเดฟของรัสเซียที่ระบุว่ามอสโกควรใช้ทุกโอกาสเพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดต่อชาติตะวันตกที่ประกาศสงครามไร้กฎเกณฑ์กับรัสเซียโดยเมดเวเดฟบอกว่าการตอบโต้ต่อมาตรการคว่ำบาตรรอบล่าสุดที่วอชิงตันประกาศช่วงต้นสัปดาห์ระบุว่าจุดอ่อนทุกประการของสหรัฐและพันธมิตรควรถูกใช้เพื่อบ่อนทำลายและขัดขวางชีวิตของประชาชนไม่ให้อยู่เป็นสุขพวกเขากลัวหรือไม่ว่าเราจะส่งอาวุธของเราไปให้ศัตรูของโลกตะวันตกเราควรส่งอาวุธทุกชนิดยกเว้นนิวเคลียร์สำหรับตอนนี้เมดเวเดฟเขียนบนโซเชียลมีเดียพวกเขากลัวคลื่นอนาธิปไตยและอาชญากรรมในเมืองใหญ่หรือไม่เราควรช่วยขัดขวางเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นของพวกเขา รัสเซียอาจจุดชนวนสงครามในอวกาศรณรงค์สงครามจิตวิทยากับพลเมืองตะวันตกเพื่อให้พวกเขาตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่มในบ้านอันแสนสบายของพวกเขาและปล่อยคลื่นสึนามิแห่งข่าวปลอมเพื่อเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาให้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุดซึ่งพวกเขาไม่สามารถแยกแยะความเป็นจริงจากนิยายที่แปลกประหลาดที่สุดได้ มอสโกควรทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอุตสาหกรรมการขนส่งการธนาคารและบริการทางสังคมปลูกฝังความกลัวต่อการล่มสลายของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญทั้งหมดตามคำกล่าวของเมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียค่ะ ต่อกันที่อินเดียกันบ้างที่อาจทำให้จีนโกรธเคืองที่พยายามใกล้ชิดไต้หวันค่ะมาร์ติน อาร์มสตรองเขียนบทความ India Angers China with Neutrality on Taiwan ว่าอินเดียได้พยายามที่จะรักษาความเป็นกลางตลอดความขัดแย้งที่รุนแรงในโลกที่พวกเขาอยู่ในบริกส์ดำเนินธุรกิจกับชาติตะวันตกและงดการออกเสียงลงคะแนนเสียงให้หยุดยิงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์อย่างไรก็ตามเป็นไปไม่ได้ที่อินเดียจะรักษาความเป็นกลางท่ามกลางความตึงเครียดอันรุนแรงระหว่างประเทศต่างๆเมื่อไม่นานมานี้อินเดียทำให้จีนโกรธด้วยการยอมรับข้อความแสดงความยินดีจากประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันไล่ชิงเต๋อโดยนายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีได้กล่าวกับไล่ชิงเต๋อว่าเขาหวังว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในขณะที่เราทำงานเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ร่วมกันหลังจากที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันแสดงความยินดีกับโมดีที่ได้รับการเลือกตั้งให้กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้ง ไล่ชิงเต๋อโพสต์บนโซเชียลมีเดียว่าเขาตั้งตารอที่จะเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างไต้หวันและอินเดียที่เติบโตอย่างรวดเร็วขณะที่ไต้หวันคาดว่าจะจ้างคนงานชาวอินเดียมากถึง100,000 คนในขณะที่อินเดียมีแนวโน้มจะเปิดการค้ากับไต้หวัน อินเดียไม่มีจุดยืนอย่างเป็นทางการต่อนโยบายจีนเดียวแต่จีนมองว่าความเป็นกลางใดๆก็ตามเป็นการก้าวร้าวเรื่องนี้เหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกแถลงการณ์หลังการมีปฏิสัมพันธ์สั้นๆระหว่างโมดีกับไล่ชิงเต๋อค่ะ ต่อกันที่ซาอุดีอาระเบียค่ะที่มกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซาลมานแห่งซาอุดีอาระเบียทรงปฏิเสธคำเชิญเข้าร่วมการประชุมสุดยอด G7 ในอิตาลีเนื่องจากตรงกับช่วงพิธีฮัจญ์ในประเทศตามรายงานของสื่อซาอุดีอาระเบียระบุว่ามกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซาลมานเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้นำตะวันออกกลางที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุม G7 โดยนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีของอิตาลีเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างอิตาลีกับประเทศแถบอ่าวเปอร์เซีย โดยเจ้าชายบินซาลมานได้ส่งสารคำขอโทษไปยังเมโลนีและปฏิเสธคำเชิญในการเข้าร่วมประชุมเนื่องจากติดพันธะหน้าที่ในการดูแลพิธีฮัจญ์ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางไปแสวงบุญที่นครมักกะของซาอุดีอาระเบียได้กว่า 1,500,000 คนเจ้าชายระบุว่าทรงทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่แน่นแฟ้นและทรงอวยพรให้ทางการอิตาลีประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดในครั้งนี้ อิตาลีได้เชิญประเทศและหน่วยงานต่างๆมากมายรวมถึงผู้นำในประเทศตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือให้เข้าร่วมประชุม G7 ในปีนี้ตามข้อมูลของเว็บไซต์การประชุมระบุว่าประธานาธิบดีชีคมูฮัมหมัดบินไซยิดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประธานาธิบดีเรเจฟ ตอยิป เออร์ดวนของตุรกีกษัตริย์อับดุลเลาะห์ที่2แห่งจอร์แดนและประธานาธิบดีอับดุลมะยีดตะบูนแห่งแอลจีเรียเป็นหนึ่งในผู้นำที่คาดว่าจะเข้าร่วมประชุมสุดยอดดังกล่าวค่ะ ต่อกันที่ค่าเงินเยนของญี่ปุ่นที่พ่ายแพ้ดอลลาร์สหรัฐอย่างหนักข่าวการอ่อนค่ารอบใหม่แตะระดับต่ำสุดของเงินเยนต่อดอลลาร์สหรัฐแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วราวไฟป่าในแวดวงการเงินโลกเงินเยนเสื่อมค่าไปแล้วกว่า10%ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยระหว่างญี่ปุ่นกับสหรัฐยังคงกว้างออกกระทบกับสถานภาพของเงินเยนกับเงินดอลลาร์สหรัฐ เงินเยนยังอ่อนค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับเงินหยวนของจีนโดยอ่อนค่าลงเกือบ7.5% เมื่อเทียบกับหยวนแต่ถ้าเทียบกันโดยรวมแล้วสถานการณ์สกุลเงินโลกในขณะนี้ยังคงเอ็นเอียงไปทางดอลลาร์สหรัฐค่ะเมื่อไม่นานมานี้สหรัฐยังเผยการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาเป็นบวกยิ่งส่งผลดีกับสหรัฐไปจนถึงภาคธนาคารและอื่นๆสหรัฐเพิ่มตำแหน่งงานไปเกือบ 192,000 ตำแหน่งในตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเมื่อเดือนที่แล้วเป็นตัวเลขการจ้างงานที่ดีเกินความคาดหมายดอลลาร์สหรัฐจึงยังคงแข็งแกร่งต่อไปในตลาดโลก บทวิเคราะห์ระบุว่าต่างชาติถือครองหลักทรัพย์สหรัฐจะทำสถิติพุ่งไปอยู่ที่ 27 ล้านล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วหรือประมาณ 999 ล้านล้านบาทเป็นตัวเลขที่เฉียดสูงสุดตลอดกาลนับตั้งแต่ปี 2021 และตั้งแต่ปี 2009 เป็นต้นมาตัวเลขต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในตลาดสหรัฐก็พุ่งขึ้นราวติดจรวดถึง180% สถานการณ์ทั้งหมดมีขึ้นหลังดัชนี S&P 500 ดีดขึ้นถึง573%ในช่วงเวลานี้แซงหน้าตลาดอื่นๆอย่างไม่เห็นฝุ่นเช่นตลาดหุ้นในกลุ่มสหภาพยุโรปแคนาดาและญี่ปุ่นในขณะเดียวกันนักลงทุนต่างชาติก็ยังเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง17%หลายปัจจัยทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของสกุลเงินดอลลาร์ที่มีต่อเงินเยนญี่ปุ่นซึ่งปัจจุบันญี่ปุ่นก็กำลังดิ้นรนหาแนวทางที่เหมาะสมในการบริหารจัดการภาคการเงินเพื่อส่งเสริมเงินเยนให้แข็งแกร่งมากขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐธนาคารกลางญี่ปุ่นบอกเป็นในก่อนหน้านี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเข้าแทรกแซงเพื่อดันเงินเยนที่อ่อนค่าให้แข็งค่าขึ้นบนความหวังที่จะยับยั้งการเสื่อมมูลค่าของเงินเยนในระยะยาวค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่รัสเซียประกาศว่าถ่านหินรัสเซีย 73.2 ล้านตันจะถูกส่งออกไปยังอินเดียผ่าน International North-South Corridor ที่มีอิหร่านเป็นทางผ่านเพื่อหลีกเลี่ยงการแซงชั่นของยุโรปค่ะบริษัทขนส่งของอิหร่าน IRISL ได้เตรียมเรือ 300 ลำเพื่ออำนวยความสะดวกในการค้านี้และเวลาที่สินค้ารัสเซียจะไปถึงอินเดียจะลดลงจาก 45 วันเหลือ 15 วันเท่านั้นซึ่งอิหร่านจะได้รับค่าธรรมเนียมการขนส่งหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐตามปกติเส้นทางขนส่งสินค้าจากรัสเซียไปอินเดียจะออกจากท่าที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและผ่านทะเลบอลติกทะเลเหนือทะเลเซลติกก่อนจะวกเข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนออกทะเลแดงและมหาสมุทรอินเดียก่อนที่จะเดินทางถึงท่ามุมไบของอินเดียขณะที่สหรัฐอเมริกาไม่พอใจที่อินเดียกำลังร่วมมือกับอิหร่านเพื่อพัฒนา International North-South Corridor ซึ่งเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าใหม่ผสมผสานการขนส่งทางรถไฟและทางเรือเข้าด้วยกันค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ